สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเพจบ้านไร่นายโกครับมื้อนี้ อ่านะครับแดด อ่อนๆแรงๆนะครับกะมา ไถนากันนะครับ พี่น้องไถนาปลูกข้าวโพดกันนะครับเพชรร่องปลูกข้าวโพดกันนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งวิธีการแบบสไตล์นายโกนะครับ แบบประยุกต์เอง บ่ต้องไป พึ่งพา อ่า รถใหญ่นะครับ เอารถอีแตกหน่อยเฮานี่แหละครับ ผม ด้วยการนะครับผม โดยการถอดผานออกนะครับ ถอดผานออกนะครับ ผม ถอดผานออกมันจะมีผานอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ ผมถอดออกทั้งลำเลยครับ ผม แล้วก็ให้มันเหลืออันเดียวนะครับให้มันเหลืออันเดียว แล้วก็เขาก็จะไถให้เป็นร่องนะครับ เป็นร่องไปเอากับปลูกตามสันนะครับ ผมเวลาปล่อยน้ำนะครับ ผม นี่ครับให้มันเหลืออันเดียวนะครับเด้อ เราเขาจะสามารถอยู่ในระหว่างล้อรถไถพอดีนะครับ พี่น้อง นะครับ มาเบิ่งการไถกันนะครับ ถ่ายมือเดียวเสียวไป แวบนะครับเดินตามคลองเลยครับผม เดินตามคลองไปเลยครับ เดินตามคลองไปเลยนะครับ ก็ไปกันเรื่อยๆครับผมไปกันเรื่อยๆนะครับผม นะครับนี่ครับผม มันก็ย่างตามคลองของมันไปนะครับ มันก็สิได้คลองจังสี่นะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผม เขาก็สิสามารถปลูกอีหยังกะได้นะครับ นี่ครับ หยุดก่อนครับผมหยุดก่อน นี่ครับผม นะครับ ลักษณะนะครับผมเป็นคลองนะครับเขาสิปลูกหยังก็ได้นะครับเขาสิปลูกพริกปลูกเขือ นะครับแต่ว่าในกูเองมื้อนี้สิปลูกข้าวโพดนะครับ เลยเห็ดเห็ดเป็นร่องเป็นร่องไว้นะครับเพื่อการปล่อยน้ำพดน้ำนะครับ เออได้ปลูกในร่องนี่แหล้วครับผม ปลูกข้าวโพดนะครับผมข้าวโพดอินทรีย์อินทรีย์ตะเฮานั่นแหละครับ นี่ครับผม ลักษณะการทำร่องนะครับด้วยรถอีแตกบ้านเฮานะครับผม เอาสำหรับเพจนี้ก็ อัปเดตเรื่องเล่าคำนี้กันเท่านี้ก่อนนะครับเรื่องเล่าการ ดัดแปลงรถไถของเฮาให้มันใส่งานได้จริงนะครับผม ขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพจบ้านไร่นายโกนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ แก้วแว